กางเต็นท์กันเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวต้องไป
แต่ตัวนี่ตรงที่เลยเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่หาด EOD หรือหาดนภาธาราภิรมย์อำเภอสัตหีบ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกางเต็นท์ริมน้ำเป็นกางเต็นท์ริมทะเลกันค่ะ ในครั้งนี้เราเดินทางกันด้วยรถไฟนะคะ เราขึ้นรถไฟที่พระจอมเกล้ารอบ 8 โมงเช้า ไปถึงที่สถานีบ้านภูตาหลวงอำเภอสัตหีบเวลาประมาณ 11 โมงครึ่ง รวมระยะเวลาการเดินทางครั้งนี้ก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ หลังจากถึงสถานีรถไฟบ้านภูตาหลวงแล้ว เราก็เดินทางด้วยรถมอไซค์ค่ะ พี่เขาคิดค่าเช่าวันละ 300 บาท ที่แรกของวันนี้เราจะไปที่หาดนางรำกันค่ะ พอมาถึงหาดแล้วเนี่ยบอกเลยว่าแดดร้อนมาก แต่ก็มีทั้งเด็กและนักท่องเที่ยวเล่นน้ำกันเต็มไปหมดเลย น้ำทะเลใสแจ๋ว เหมาะกับการปิกนิกสุดๆ สำหรับใครที่มาเที่ยวหาดนางรำแล้ว ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมเรือหลวงจักรีนฤเบศรต่อได้เลยค่ะ แน่นอนว่าเครื่องดื่มดับร้อนที่ดีสุดตอนนี้ก็ต้องเป็นชาไข่มุกเย็นๆแล้วล่ะค่ะ ประวัติของหาดนางรำนะคะ ตามตำนานที่ชาวบ้านเล่ากันมาก็คือเดิมทีเกาะนี้ไม่มีคนอยู่อาศัย แต่วันหนึ่งก็มีเสียงดนตรีมโหรีดังกึกก้องมาจากเกาะ คล้ายเสียงดนตรีที่ใช้ประกอบการร่ายรำ ชาวบ้านจึงเรียกว่าหาดนางรำมาจนถึงปัจจุบันค่ะ จุดเด่นก็คือที่นี่จะมีรูปปั้นของตัวละครจากเรื่องพระอภัยมณีค่ะ แว้นมอไซค์ออกมาอีกหน่อย เราก็พบกับหาดนางรองที่อยู่ไม่ไกล หาดนี้น้ำทะเลก็ใส เด็กก็เล่นน้ำเยอะเหมือนกันค่ะ มีร่มเงาของป่าสนให้นั่งชิลๆ เหมาะแก่การมาพักผ่อนแบบครอบครัวมากๆเลยค่ะ เมื่อนั่งพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้ว เราก็ไปยังจุดหมายของเรา นั่นก็คือหาด EOD หรือหาดนภาธาราภิรมย์นั่นเอง ซึ่งตัวหาด EOD เนี่ยอยู่ห่างจากหาดนางรำประมาณ 12 กิโล เรียกได้ว่าอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองค่ะ ตัวหาดจะอยู่ติดกับสนามบินอุตภเปาเลยนะ พอมาถึงหาดเราก็หาทำเลกางเต็นท์กันก่อนเลย บรรยากาศดีมาก พอได้จุดที่ชอบแล้ว เราก็มาเริ่มกางเต็นท์กันเลย แอบกระซิบนิดนึงนะคะ ช่วงที่เรามาเป็นช่วงวันหยุดยาว คนเลยเยอะหน่อย สำหรับใครที่ต้องการความสงบอาจจะต้องเผื่อใจไว้หน่อย หรือเป็นไปได้ก็แนะนำให้มาวันธรรมดาดีกว่าค่ะ ค่าบริการที่นี่นะคะ ก็คิดค่ากางเต็นท์100 บาท บวกค่าไฟอีก 100 บาท รวมเป็น 200 นะคะ ก็อย่าลืมนำปลั๊กพ่วงแบบยาวๆมากันด้วยนะ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อย เราก็ต้องไปหาเสบียงกันหน่อยละค่ะ เรามาซื้อของกินกันที่ตลาดสดแสมสาร เป็นตลาดที่อยู่ติดทะเลเลย มีอาหารทะเลสดๆมากมาย เรียกได้ว่ายังดิ้นกันอยู่เลยค่ะ กุ้งหอยปูปลามีครบ สำหรับใครที่อยากกินอย่างเดียว ขี้เกียจทำอาหาร ที่นี่ก็มีบริการปิ้งย่าง และมีนึ่งให้ด้วยนะคะ เสียค่าใช้จ่ายกิโลกรัมละ 30 บาทเองค่ะ เมื่อได้เสบียงพร้อมแล้ว เราก็มาชมบรรยากาศยามเย็นที่หาด EOD กันเลยค่ะ บอกได้เลยว่าพระอาทิตย์ตกดินที่นี่คือดีมาก สามารถนั่งมองเพลินๆจนอาทิตย์ลับขอบฟ้ากันเลยทีเดียว เราตื่นกันตั้งแต่6โมงเช้าเพื่อมารอดูพระอาทิตย์ขึ้น ถึงจะง่วงไปหน่อย แต่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าการตื่นมากๆเลยค่ะ แสงสะท้อนของพระอาทิตย์ตอนเช้าตัดกับขอบฟ้าและน้ำทะเลคือดีงามสุดๆ บางคนก็มานั่งดริปกาแฟ ทำอาหารเช้าง่ายๆ เด็กๆก็มาเล่นน้ำกันตั้งแต่ตอนเช้าเลย สุดท้ายแล้วเป้าหมายของการก้าวเท้าออกจากบ้านก็อาจจะแค่เพียงต้องการมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เองค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ